สวัสดีครับ เอฟ ซี พอพารวยทุกท่านครับ เอฟ ซี ฮานอยที่รักทุกๆคนครับผม พบกันเช่นเคยครับแนวทางตัวเลขการเสี่ยงโชคกับสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านนะครับทั้งฮานอยลาวพัฒนานะครับ และหุ้นรอบต่างๆเนาะ เหนือสิ่งอื่นใดนะครับทุกๆต้นเดือนและกลางเดือนของบ้านเราก็จะมีทางไทยเนาะ หน่วยใหญ่บ้านเราอีก <coughs> โทษทีครับ พบกันในรอบของวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันอังคารที่ ยี่สิบสอง เนาะนะครับ เรามาสรุปแนวทางของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาครับหวยวันจันทร์ ทั้งฮานอยและลาวพัฒนาเป็นไงบ้างฮะเฮงปังงานยังไงนะครับไปดูแนวทางกันครับ ฮานอยเฉพาะกิจครับบนมา สี่สองศูนย์ ล่างมา หกเจ็ด สี่สองศูนย์ แน่นะครับวันนี้เด่นพลาดเนาะ สี่ไปหลักร้อยเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับของเราชุดเจาะเนาะ ของเราเน้นเจาะอยู่แล้วนะครับ <coughs> เน้นเจาะก็มาตัวตรงครับ หกเจ็ด ตัวตรงๆเลยนะครับ สองศูนย์ ก็ตัวตรงๆเลยนะครับ ถัดมาเป็นฮานอยพิเศษครับ บนมา ศูนย์แปดสี่ ล่างมา ศูนย์แปด โอ้ย แปดสี่ ไม่วาง ศูนย์แปด ก็ไม่วางเนาะ แปดสี่ ก็ไม่วางด้วย อ่าไม่วางก็หลุดไปครับฮานอยพิเศษครับผม ถัดมาเป็นฮานอยปกติที่ไม่ปกตินะครับ บนมา ศูนย์สี่สี่ ครับสายเบิ้ล นะครับ สายเบิ้ลครับ ศูนย์สี่สี่ ล่างมา เจ็ดหก อ่าเห็นไหมบอกแล้วว่ามันไม่ปกติไอ้ไอ้ไอ้รอบเนี้ย มันชื่อรอบปกติแต่มันไม่ปกติเห็นไหมลอกการบ้านเพื่อนมาเลยเนี่ยเห็นไหม สุดยอดอ้าว สายเบิ้ลก็เฮงก็ปังไปนะครับ สำหรับสายเบิ้ลก็เฮงปังไปครับ สี่สี่ มาตัวตรงเลยนะฮะ <coughs> มา สี่สี่ ตรงๆเลยนะครับ ส่วนล่าง เจ็ดหก ก็มาตัวกลับ หกเจ็ด เนาะนะครับก็แสดงความยินดีกับคนที่ที่ปังครับ ปิดท้ายด้วย วี ไอ พี ครับฮานอย วี ไอ พี ครับล่างมา หนึ่งสามหก นะครับ เอ้ยขอไปครับบนมา หนึ่งสามหก ล่างมา เก้าหก นั่นแน่นะครับ หนึ่งสามหก นะครับ สามหก มาตัวตรงครับ เก้าหก ก็มาตัวตรงตัวเน้นเนาะในชุดนอกตารางนะครับ วี ไอ พี ก็สองเด้งครับบนล่าง ปังปังกันไปนะครับ สายรูดสามก็มาสามหกเนาะก็ดีใจด้วยนะครับ วันนี้ก็หลายๆท่านก็อาจจะเฮงจะปังก็ยินดีด้วยนะครับนะก็ ค่อยๆไปนะครับคนไหนไม่ไหวก็พักบ้างอะไรบ้างเนาะตามแต่วันที่ชอบเอาแต่เน้นรอบที่ใช่เนาะก็ ไม่เป็นไรเนาะนะครับการเสี่ยงโชคมันมีได้มีเสียนะครับ การเสี่ยงโชคมันไม่ใช่ว่าจะได้ทุกวันมันไม่ใช่นะเนาะยังไงก็ใช้ดุลพินิจของท่านนำเด้อครับ ปิดท้ายสองทุ่มครับสาวฝั่งโขงลาวพัฒนานะครับหลังจากที่ให้มาหลายรอบไม่โดนเนาะวันนี้มานี่โดน นะโดนมาหน่อยหนึ่งเนาะ ลาวพัฒนายึดหลักสี่ตัวก็สอง แปด แปด สามนะครับล่างสอง แปดนะครับบนแปด สามนะครับแปด แปด สามเนาะแน่เบิ้ลหน้าด้วยเห็นไหม แน่จริงๆเลยนะครับ ไม่น่าเปลี่ยนใจเลยตอนแรกให้สาม แปด แปดแล้วมาเปลี่ยนเป็น สาม หก แปดแน่เจ็บใจนะครับส่วนสอง แปดครับมาตัวตรงเลยนะครับล่างสอง แปด ก็ยินดีกับคนที่เฮงที่ปังทั้งฮานอยและลาวในรอบของที่ยี่สิบเอ็ดเนาะนะครับ ยังไงก็ตามแต่พอดีนะครับ มาดูแนวทางในรอบของวันอังคารที่ยี่สิบสองครับ เช่นเคยครับ เลขผลคำนวณสูตรนะฮะวางให้เช่นเคยนะครับ ผลคำนวณสูตรวางให้เช่นเคยจับวินได้สองตัวสามตัวเนาะ เด่นรอบเด่นรอบก็วางให้นะครับจับวินได้นะมาทุกวันนะฮะเด่นรอบมาทุกวันนะครับ เด่นรอบที่เข้าทุกวันอยู่นะแต่ว่ามันจะสลับกันเนาะบางอันก็ตรงๆนะครับ ส่วนตรงๆนี้ก็ บ่อยนะครับ แต่สลับกันเนี่ยอย่างสามแปดนะครับหกสามเนี่ย มันจะสลับนี้ทุกวันเลยนะครับเนาะก็ลองดูที่ชื่นชอบนะครับเหนือสิ่งสื่อในครับชุดที่เจาะก็เน้นให้ตัวชอบตัวเน้นก็เน้นให้เบิ้ลก็วางให้นะครับจันทร์อังคารพุธเนี่ย พฤหัสเนี่ยสามสี่วันเนี่ยเบิ้ลจะมาดีนะครับก็ให้เบิ้ลไว้เนาะ แล้วก็ชุดกันก็ให้ไว้แล้วก็มีชุดวินทำให้นะครับห้าชุดก็ลองดูนะครับ ยังไงก็ตามแต่พอดีขอให้เฮงให้ปังนะครับทั้งหมดทั้งมวลอย่าลืมครับนำไปใช้ได้ตั้งแต่รอบเช้านะครับแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะฮะ ยันไปถึงหุ้นรอบต่างๆหยิบไปใช้ได้เลยนะฮะชื่นชอบนี่จับไปได้เลยนะครับดูแนวทางของสถิติย้อนหลังหุ้นแล้วก็นำไปใช้เนาะ ในกลุ่ม วี ไอ พี เราก็ยังจะมีชุดนอกตารางให้อีกหนึ่งชุดนะครับซึ่งมาทุกวันเหมือนกันเนาะ อย่างวันที่แล้วเนาะชุดนอกตารางก็มาเห็นไหมฮะ หกเก้า หกสามอย่างนี้ก็มาทุกมามาอยู่นะนะครับ ก็ไม่ใช่ว่าไม่เฮงนะเฮงครับปังครับ อ่ะยังไงก็ฝากด้วยนะครับช่องพอพารวย channel นะครับแนวทางหวยฮานอยดีๆนะครับปังทุกวันมาทุกวันเนาะช่องเล็กๆครับไม่ได้โด่งได้ดังอะไรครับแต่ก็พาปังทุกวันเนาะไม่ได้อยากดังหรอกก็แค่นี้ก็มีความสุขละพา เอฟ ซี ปังทุกวันเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ สุขสมหวังทุกท่านครับเฮงๆปังๆสวัสดีครับ